เพราะกูเป็นจอมยุทธนะ กูอยากโดดนะ โอ้ เอ็กคอร์ดปึ้ง
嗯，
没有没有，
劳碌命呢？
荒郊野湖哪儿？
我可没夸。不过他们这，根据这些线。
ระวังซอกหินด้วยนะ อีกง่ายชิบหายเลยซอกหิน สวยละ สวยละ เออ จริงๆต้องเปิดก่อนแล้วค่อย แต่ถ้าเราเปิดก่อนแล้วเราค่อยดำอ่ะ มันจะนี่ไง ปกติผมจะขึ้นไปหายใจแต่รอบนี้คือไม่หายใจ <laughs>
嗯，
ปาจารย์ลงไปกัน
天叔，
湖水的，
哈哈哈哈哈！风趣风趣。
唉，难得苦心给你想的笑话。
ไปพี่เทียน พี่เทียนไปก่อนเลย
算了，走吧。
พี่เทียนแม่งบินได้อ่ะ ผมบินไม่ได้ไงพี่เทียน เอาไงดีพี่เทียน
好精美的雕，
嗯，
眼睛看不见。
若是群，嗯。
เฟซเขาจะบอกทิศทางนะ จริง คือถ้าเกิดจะดูอ่ะ ให้กดดูตรงข้อมูล quest ได้เลย เออ ข้อมูล quest ได้เลยว่า เนี่ย เบาะแสมันจะบอกว่ากด north south and west แล้วก็สุดท้าย มันจะเนี้ย อืม ก็คือเหนือก่อนเลย เหนือ เหนือคือเนี่ย เหนือ นี่ ตามเข็มนาฬิกา บอกแล้วเกมเนี้ย คิดอะไรไม่ออกตามเข็มนาฬิกา อืม คิดอะไรไม่ออกตามเข็มนาฬิกาอย่างเดียวครับผม
哎，天叔，那边有门开了。
ผมไปแล้วพี่ผมรีบ
开门先奏乐，莫非是想？
โอ้โห โอ้ my god คือยังไงอะต้องหมอบเหรอ ห้ามเหยียบเหรอ ก็กูเป็นจอมยุทธนะ กูอยากโดดนะ อย่าเชียวนะ มึงอย่าโดดนะ อาคารก็ได้ กูเป็นจอมยุทธ เออ ตรงนี้คานไม่ได้ ตรงนี้มันต่ำ เดินขึ้นข้างบน หลบล่อง ปึ๊บ ปึ๊บ คาน อึ๊บ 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 อ๋อ What คือมันต้องคานลงตรงนี้ดีถูกแล้วดิ
以路为心。
โอ้ย โดดพุ่งก็ไม่รอดอ่ะ เปล่านะ ไม่ต้องยิงตามนะ แค่ยิงเล่นๆเฉยๆ <laughs> เก็บหีบไปให้ครบด้วยนะ หีบสำคัญ มันเป็น item quest ครับ จดหมายมันจะอยู่ในหีบ ถ้าเจอหีบต้องเก็บหีบให้ครบด้วยนะ มันคือ item quest ที่สำคัญมาก ต้องเก็บให้ครบ วิสวยละ หีบต้องลงไปเก็บนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้หีบ กูก็ลืมชนหญ้าหญ้ามันจะบวกไอ้นี่ หญ้ามันจะให้เราเจอกระแสน้ำที่ไปเร็วเราจะลอยเร็ว เก็บจดหมายให้หมดอย่าให้เหลือ
这门怎么天书？
อย่าป้านี่
那是怎？
<laughs> 是，三年。
对，
ตรวจสอบทุกศพ
看，
จริงๆไม่ต้องตรวจสอบก็ได้ป่าวะเ
那这里
要去啊，已经收了。
พราะว่าจดหมายมันใช้ในหีบ
你张嘴，
หีบสามใบนี้คือได้จดหมายมาครบแล้วนะแต่ว่าผมจะตรวจสอบเพื่อเอาเบาะแสเกม
我保护你。那我们就分头调查，看看这门怎么打开。以民为义。
จริงๆเขาจะให้เราขึ้นไปยิงระฆัง แล้วเราใช้ตาเปล่ายิงไม่ได้ด้วย
说起来，你可在湖底遇到过一种花，只要触碰便会失明，并且听力变得更加灵敏。
天叔也遇到了，这那是什么花？
不确定，不过
เราต้องเหยียบหญ้าสีฟ้าและให้ระฆังมันเล่นให้เราดู
倒很像古书里记载过的爱月花。但按书中所说，这花早已绝迹，不该出现在此。哎，总之小心为上。哎，对。
Easy Easy puzzle Easy ห้ามหันไส้ไง
天叔，这是
这是月，我们来晚。
ข้ามไม่ได้
三年。
看来三年，
ด้วยอ่ะว่าจะข้าม
那你收到的信，
要么桌上那个装。
มันใช้เวลานาน quest นี้น่ะ
这绝笔信字迹娟秀，和天叔收到的那封，确实。天叔，给你。
嗯，
这写信的那个人。
这人大费真不知道吐。
怎么了，天叔？
换不上去，
啊？
他无幻眼之，他想要的。
กระดาษสามอันที่ได้จากหีบจะรวมเป็นจดหมาย อืม อันนี้ไม่เกี่ยวกับ quest ที่เราจะไปทำนะ แค่รวมจดหมายเฉย เพราะว่า quest ที่เราจะทำจะรวบรวมสิ่งของอยู่แค่นี้ ดอกไม้อยู่แค่ตรงนี้ นี่ quest easy แล้วก็อย่าลืมหยิบมีดด้วยนะ มีดวางอยู่โต๊ะนี่ ในถ้ำนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ถ้ามีเกมมันจะเขียนบอก เกมมันน่ารักมาก มันจะเขียนบอก ว่าเรายังหาอะไรไม่ครบเนี่ย
没有反应。
จริงๆมันควรจะมีปุ่มมอบให้ทั้งหมดปะ เออ ดอกไม้ในถ้ำทั้งหมดนี้นางเป็นคนปลูกนะ และนางเป็นคนดูแล ลืมบอก
这朵花，你是哪儿寻来的？
在下面的一处花圃中，那里种着许多这样的花，可惜别的都枯了，只剩这朵还开着。
怪不得，原来是他一直在悉心栽培。不过再怎么说，和那个送信，
可能就像天叔你，
我就当你不要学。
เสร็จแล้ว เห็นไหมอ่ะบิวอ่ะเสร็จแล้วเบลอ่ะ โอเค เหลืออีกนิดหน่อย ต้องลงไปข้างล่างเพื่อรับรางวัล จริงๆผมอยากโดดลงไปนะ ถ้าเขาไม่จำกัดว่าให้เราเดินตามเขาอะ ผมอยากโดดลงไปเลย นี่คือเขาให้เราไปเช็คอินตามจุด แต่เอาจริงๆนะผมชอบนะ สมมุติว่าถ้าเกิดมีถ้ำแบบนี้อยู่นะ โอ้โห แล้วแบบมีเป็นบ้านอยู่นะ อื้อหือ เลิศ เลิศ คือมันอุดมสมบูรณ์อะ มันมีต้นไม้มีอะไรเงี้ย มีพลัง น่าจะมีพลังหยินเยอะด้วย กระดึ๊บ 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 เสร็จแล้วนะ quest คือเสร็จแล้ว จบแล้วอ่ะ ได้ละ เดี๋ยวออกไปรับรางวัลให้ดู คือ feel good มากอ่ะ แบบพายเรือออกไปอ่ะ โคตรเท่เลย ไม่กลับทางเดิมด้วยนะ มาอีกทาง ออกอีกทาง นะ ได้วิชานี้ด้วย ก็คือวิชานี้เวลาโดนลุมเยอะๆอะ ใช้ก็ดีนะ มันตีหมู่ มันเพิ่ม damage ด้วยอ่ะ ใช่ เวลาโดนลุมใช้แล้วมันเคาน์เตอร์ได้ โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ อันนี้ก็โอเค record เสร็จละ ได้สองคลิปละ